มวยรอบปูนเสือช่อง7สีนะครับในวันนี้กลุ่ม B นะครับอนันตชัยเจอกับแคมารูนแล้วก็เพชรรุ่งโรจน์เจอกับพายพยัคฆ์นะครับส่วนคู่รองคู่เอกแสนวลิตเจอกับดาบดำแล้วก็ก้าวกระหลัดเจอกับด่วนหนึ่งชูทางด่วนในคู่เอกนะครับในวันนี้นะครับก็จะเริ่มชกตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงครึ่งเย็นวันนี้เลยนะครับโดยมี เสียเดียนะครับเกียรติเพชรนะครับแล้วก็ทีมงานเป็นผู้จัดในวันนี้นะครับ ก็ไปดูคู่แรกนะครับ คู่แรกอนันตชัยเจอกับแคเมรูนในพิกัด 112 ปอนด์อนันตชัยชกล่าสุด 1 เดือน 5 วันอายุ 19 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดยะลาอำเภอยะหานะครับชกมาแล้ว 38 ไฟต์เป็นมวยขวามวยเข่าซ้อมที่ลานนาพัทลุง ปล่อยๆวันนี้ 54 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 112 ถึง 110 ปอนด์พิกัดวันนี้ 112 ก่อนชั่ง 112 เหลือ 112 นะครับเป็นมวยเข่า ถอยหลังไม่เป็นนะครับปับปั้มลัดฟัดตี ขยันออกอาวุธนะครับต่อย ตื้อดีนะครับไปแข็งแกร่ง แคเมรูนก็ชกล่าสุด 3 เดือน 2 วันอายุ 19 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดระยองชกมาแล้ว 70 ไฟต์เป็นมวยเข่าซ้อมที่สิทธิ์ลมหนาวจังหวัดระยองน้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดเลยเนี่ยคือ 112 ถึง 110 ปอนด์พิกัดวันนี้ 112 กว่าชั่ง 112.2 ลดไป 0.2 เหลือ 112 เป็นมวยเข่าเหมือนกันนะครับในเหนียวหนึบเลยนะครับเปิดเกมล็อกลัดตีเหนียวแน่นบุดุดันเดินติดๆเนี่ยดีเลยนะครับก็เขาเนี่ยเป็นน้องชายของก้องขุนหารนะครับถ้าเรื่อง ประสบการณ์เนี่ยต้องยกให้กับแคเมรูนนะครับแต่วันนี้มาแข็งมาแกร่งเนี่ยก็ต้องยกให้กับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์นะครับก็ไฟล่าสุดของทางด้าน อนันตชัยเนี่ย ชนะคะแนนราชศักดิ์แล้วก็ในปูนเสือสายดีเนี่ยเป็นการชนะคะแนนก้องมีชัยได้นะครับคนนี้เนี่ยบอกเลยว่ากำลังเครื่องติดนะครับแล้วก็ชนะคะแนนแสนเอกชนะแสนเชิงนะครับชนะนอกยก4กับมานะศักดิ์ส่วนทางด้านแคเมรูนไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนยอดชนะศึกหวยบางคนแหลมในปูนเสือสาย A ชนะคะแนนเงา ET ปตท.ทองทวีชนะคะแนน AJ กกลมเกลียวชนะนอกยก4กับมนสวรรค์เล็ก มวลลงน้ำแข็งแล้วก็ชนะนอกยก4กับเอกพยัคฆ์ เทศบาลตำบลพระพานาลาย นะครับก็ทั้งสองคนเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่แพ้ใครระหว่างศึกเกียรติเพชรนะครับวันนี้เจอกับสาย ศึกเจ้ามวยไทย7สีนะครับสายเดียวกันนะครับมาเจอกันในวันนี้นะครับแต่ผมยังมองว่าอนันตชัยเนี่ยให้ 5 ดาวเลยนะครับบู๊ดุดันกว่านะครับแล้วก็เป็นมวยเข่าที่ เดินขยันออกอาวุธ ไม่หยุด เดินหาอย่างเดียวนะครับเดินหาอย่างเดียวแข็งแกร่งแข็งแรงด้วยนะครับจากไปชนะอนันตชัยนะครับ เพชรลุงโลดเจอกับพายพยัคฆ์ในพิกัด112 ปอนด์นะครับเพชรลุงโลดชกล่าสุด1เดือน25 วันอายุ19 ปีส่วนสูง169เซนติเมตรเป็นคนจังหวัด เพชรบูรณ์อำเภอลมสัก ชกมาแล้ว100ไฟต์เป็นมวยขวางมวยครบเครื่องนะครับซ้อมที่วอสุขสันต์จังหวัดเพชรบูรณ์ ปล่อยๆ55 กิโลกรัมคุมมา4กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ112ถึง112 ปอนด์พิกัดวันนี้112ก่อนชั่ง 112.2 ลดไป 0.2 หรือ 112 เป็นมวยฝีมือครบเครื่องศอกแรงนะครับก็ชื่อเก่าเขาเนี่ยคือชายสีโชติบางแสนเคยอยู่ ก็อยู่ทาง บางแสนนะครับค่ายบางแสนมาด้วยนะครับ พายพับพานะครับพายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์นะครับก็ชกล่าสุด2เดือน9วันอายุ16ปีส่วนสูง117เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดระยองชกมาแล้ว60ไฟต์เป็นมวยซ้ายครบเครื่องซ้อมที่สพพานารายณ์จังหวัดจันทบุรีน้ำหนักปล่อยๆ53กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ112ถึง110ถึง108ปอนด์พิกัดวันนี้112กับช่าง112.4ลดไป 0.4 เหลือ112นะครับก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ ล่าสุดเลยของเพชรรุ่งโรจน์เป็นการชนะนอกยก2กับ AJ กอกลมเกลียวบอกเลยว่าหมัดหนักจริงในไฟนั้นนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเงาอีที นะครับไปแพ้ AJ กอกลมเกลียวก่อน แล้วก็กลับมาชนะนอกยก2ได้แล้วก็ชนะคะแนนยอดชนะศึกป่วยบางคอนแหลมนะครับแพ้ให้กับฮาดิส ส่วนทางด้านพาย พยัคฆ์นะครับชนะนอกยก3กับราชศักดิ์เกียรติหมู่5นะครับแล้วก็ชนะคะแนนยามันและกี้บันเทิง นะครับ ชนะนอกยก3กับยามานและกี้บันเทิงในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปชนะในมวยไทย7สี ครับแล้วก็ไปแพ้คะแนนให้กับยอดชนะศึกป่วยบางคอนแหลม ชนะคะแนนเพชรภูมินนะครับเพชรเก็บเพชรในมวยไทย7สีนะครับก็อยู่กับศึกเก็บเพชรตลอดเลยนะครับสำหรับพายพยัคฆ์นะครับ แต่คู่นี้เพชรรุ่งโรจน์เนี่ยผมดูแล้วว่าน่าจะเดินติดดีกว่านะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องศอกแรงด้วยนะครับประสบการณ์ย่อมดีกว่านะครับครบเครื่องทุกอย่างนะครับจะไปได้เลยนะครับสำหรับเพชรรุ่งโรจน์ในคู่นี้นะครับ แสนวลิตเจอกับดาบดำกระเป๋าลิงกี้ในพิกัด125 ปอนด์นะครับแสนวลิตชกล่าสุด2เดือน2วันอายุ21ปีส่วนสูง170เซนติเมตรเป็นคนอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ ชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยเข่าฝีมือนะครับซ้อมที่ส.ประสบโชคจังหวัดบุรีรัมย์ ปล่อยๆวันนี้60กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ123ปอนด์พิกัดวันนี้125ก่อนชั่ง 125.2 ลดไป 0.2 เหลือ 125 นะครับเป็นมวยขุนเข่าเขย่าขวดมาอีกแล้วนะครับคนนี้นะครับฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงปั้มตีเหนียวแน่นรวดเร็วอาวุธหลากหลายนะครับเป็นลูกชายของแสนชัยนะครับก็ ชื่อเก่าเขาเนี่ยก็คือแสนเอกหนุ่มบางกะดี เกียรติหมู่เก้าสิทธิโสภานะครับแสนวลิตนะครับเบนพระราม2ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับบางคนก็อาจจะคุ้นชื่อ นะครับก็เปลี่ยนมาเป็นแสนวลิตพอหอมกลิ่น ดาบดำก็ชกล่าสุด1เดือน12วันอายุ25ปีส่วนสูง165เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยเข่ามวยครบเครื่อง นะครับซ้อมที่เพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ด น้ำหนักปล่อยๆ61กิโลกรัมคุมมา4กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ125ปอนด์พิกัดวันนี้125ก่อนชั่ง 125.6 ลดไป 0.6 เหลือ 125 นะครับวันนี้เข่ากับเข่าเจอกันความเก๋าเจอความเก๋านะครับ เป็นมวยเข่าเก่าเลยนะครับดาบดำนะครับเตะต่อยแรงล็อกลัดตีเหนียวแน่นเหลี่ยมเข่าเด้งตีดีนะครับปลายดีมีฮึดนะครับส่วนทางด้าน แสนวลิตเนี่ยก็ไฟล่าสุดเสมอกับจอร์จพลันชัยในพิกัด 123 ในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเพชรก้องฟ้า ชนะน็อกยก4กับพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power แล้วก็ชนะคะแนนก้องโนวาชนะน็อกยก1กับพรวิเศษเสมอกับเพชรสงวนเอราวัณชนะคะแนนเด็กดอยนะครับเครื่องยังติดอยู่เลยนะครับสำหรับทางด้านแสนวลิตพอหอมกลิ่น ส่วนทางด้านดาบดำกระเป๋าลิงกี้ไฟล่าสุดชนะคะแนนลุ่งเพชรเพชรเจริญ แล้วก็แพ้คะแนนให้กับมันแดงไฟเตอร์มวยไทยชนะฟาวยก1กับคาซาน แพ้ให้กับเพชรแสนแสบสจโต้งปัจจีนวันนี้ สำหรับแสนวลิตชนะมาตลอดแบบนี้แล้วก็มาเป็นรองด้วยนะครับในวันนี้ราคานะครับราคาเปิดให้แสนวลิตเป็นรอง แต่ดูแล้วยังไงผมมองว่าแสนวลิตเนี่ยขุนเข่าเขย่าขวดนี่ยังมองได้กว่าดาบดำอีกต่างหากนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องด้วยนะครับต่อยแรงไปปั้มตีเหนียวแน่นรวดเร็วอาวุธหลากหลายนะครับ จะไปทางด้านแสนวลิตนะครับในคู่นี้นะครับขุนเข่าเขย่าขวดแล้วก็เป็นฝีไม้ลายมือด้วยนะครับ ก้าวกลัดสอเทียนโพนะครับเจอกับด่วนหนึ่งชูทางด่วนในพิกัด140 ปอนด์ ก้าวกลัดก็ชกล่าสุด26 วันอายุ18 ปีส่วนสูง173เซนติเมตรเป็นคนอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ชกมาแล้ว70 ไฟต์เป็นมวยขวามวยเข่าซ้อมที่สวนน้ำทานคีรีจังหวัดกระบี่ น้ำหนักปล่อยๆ68 กิโลกรัมคุมมา4กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดเลยเนี่ยคือ139ถึง141 ปอนด์พิกัดวันนี้140ก่อนชั่ง 140.6 ลดไป 0.6 เหลือ140นะครับเป็นมวยขวา มวยเข่าเปิดเกมคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นปลายแข็งแกร่งนะครับส่วนทางด้านด่วนหนึ่งก็ชกล่าสุด26 วันอายุ20 ปี ส่วนสูง175เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ชกมาแล้ว60 ไฟเป็นมวยขวามวยเข่าซ้อมที่1ชัยวัฒน์จังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักปล่อยๆ69กิโลกรัมคุมมา4กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดเลยเนี่ยคือ140ถึง143ปอนด์พิกัดวันนี้140กว่าชั่ง140ก็เหลือ140นะครับเป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้านเตะต่อยแรงไล่แขนฝังหน้าศอกรอสวนเหลี่ยมเชิงดีนะครับไฟล่าสุดเลยเนี่ยของก้าวกลัดเนี่ยเป็นการชนะคะแนนด่วนหนึ่งชุดทางด่วนมาแล้วนะครับในพิกัด140ปอนด์ในศึกรวมใจชาวสุราษฎร์แต่วันนี้เข้ากรุงเทพมาเนี่ย บรรยากาศต่างกันนะครับ แล้วก็แพ้ยอดอีทีนะครับ แพ้แจ็คราชานนท์ชนะคะแนนเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีนะครับส่วนทางด้านด่วนหนึ่งก็ แพ้คะแนนให้กับก้าวกลัดนะครับแล้วก็ไปชนะคะแนนแสนเฮง ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรนะครับชนะคะแนนใจสิงห์ก็แพ้นอกยกสี่กับก้องกุลาจิตเมืองนนท์ในศึกมวยไทย7สีนะครับเสมอกับแสนเฮงศิษย์หนึ่งอุบลแพ้นอกยกสองให้กับเพชรดำ นะครับ คู่นี้ทางด้านด่วนหนึ่งเป็นฝ่ายต่อให้กับก้าวกลัดสอเทียนโพแต่ไม่ห่างกันมากนะครับ แต่ยังเชื่อใจว่าก้าวกลัดวันนี้ตัวเดียวกับบ้านเลยนะครับเล่นก้าวกลัดไปครับในวันนี้นะครับ สรุปผลมวยสรุป การวิเคราะห์ในวันนี้นะครับคู่แรกเนี่ยอนันตชัยเจอกับแคมารูนนะครับคู่นี้ขอไปทางด้านอนันตชัยแล้วก็เพชรลุงโลดเจอกับพายพยัคฆ์คู่นี้ขอไปทางด้านเพชรลุงโลดนะครับแสนวลิตเจอกับดาบดำคู่นี้ขอไปทางด้านแสนวลิต ก้าวกลัดเจอกับด่วนหนึ่งนะครับคู่นี้ขอไปทางด้านก้าวกลัดนะครับ ยังไงที่เด็ดของสยามมวยมันนะครับวันละตัวนะครับเป็น VIP ด้วยนะครับแถมสเต็ป4นะครับก็ จัดกันให้ฟรีๆนะครับแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์ไลน์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ